ปล่อย
ปล่อยอะไรครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมือ
ปล่อยไม่ได้
ฮะ
ปวดฟันเหรอ
ใช่
แล้วให้ทำไงอ่ะ
ปล่อยนี่นี่นี่
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ทำใช่เนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้เราบอกว่าเราอ่ะปวดฟันและให้พาไปหาหมอใช่ไหม
ใช่
จะให้หมอทำอะไร
ยังเพียงฟังไง
เปลี่ยนฟัน เปลี่ยนฟันไม่ได้
ฮะ
เปลี่ยนฟันไม่ได้ ต้องถอน ถอนฟันออก จะให้ถอนฟันใช่ไหม
ใช่
แล้วเอาฟันใหม่ใส่เหรอ
ใช่
เอาฟันใหม่ใส่ไม่ได้ ต้องให้มันงอกขึ้นมาเอง
ฮะ
ต้องให้มันงอกขึ้นมาเอง
หาม
ไม่ใช่ละ ถ้า ถ้าเปลี่ยนฟัน
หาม
น้ำอะไรอ่ะ
จึงฟังออก
ใช่ดึงฟันออก
หามใส่
เอาน้ำใส่
ฮะ
อ๋อ แล้วก็เอาฟันไปแช่ในน้ำเหรอ
ใช่
อันนั้นมันฟันปลอม
ฮะ
อันนั้นเขาเรียกฟันปลอม
เป็นปลอม
ใช่ อันนั้นเขาเรียกฟันปลอม
ฮะ
ของหนูทำไม่ได้ ของหนูต้องถอนออกแล้วรอให้มันขึ้นใหม่ รู้เปล่า
ใช่
แต่ถอนฟันเจ็บมากเลยนะ ฮะหรอ
ใช่
ทนไหวเหรอ
จังไหน
ทนไหวจริงอะ
เก่ง
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอฟันนะ
โอเค
โอเคครับ รู้เรื่องครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม ที่อยู่